โอเค ทุกคนก็กลับมากับช่อง Pipung Khunpee แล้วก็หลังจากที่เราลงคลิปว่าเราไล่ชื่อประเทศทั่วโลกเนาะเราก็บอกท้ายคลิปว่าเออถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวพิมพ์ถามมาใน Comment เลยเดี๋ยวคัดคำถามที่น่าสนใจเอามาทำ คิว แอนด์ เอ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาทำ คิว แอนด์ เอ กันฮะก็คือเรา list คำถามที่น่าสนใจแล้วก็พอจะตอบได้เนาะก็ list ไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ฮะในนี้เลยฮะ list มาแล้วก็คือเดี๋ยวคลิปนี้เราจะแบ่งเป็นสอง part เนาะ part แรกจะเป็นคำถามเกี่ยวกับส่วนตัวว่าทำไมถึงชอบ Geoguessr ทำไมถึงชอบแบบแผนที่เนาะแล้วก็ part หลังจะเป็นคำถามเกี่ยวกับพวกแผนที่ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ list ไว้แล้วอันที่พอจะตอบได้เนาะโอเคเข้ามาที่คำถาม part แรกก่อนเกี่ยวกับส่วนตัวเนาะก็คือจะมีคำถามประมาณว่าทำไมถึงเล่น Geoguessr แล้วก็อะไรที่ทำให้สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกแผนที่ใช่ไหมคำตอบมันจะค่อนข้างหานิดหนึ่งก็คือตอนปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลาฮะจำได้แม่นเลยเป็นตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนใน Discord อยู่ประมาณ เจ็ด คน แปด คน แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งใน Discord เขาดูคลิป Geoguessr มามั้งของแบบ YouTube สักช่องหนึ่งอ่ะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าสนใจดีมันเล่นกับเพื่อนด้วยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเออก็เลยชวนคนใน Discord เล่นกันมาซื้อ ไอ ดี Premium มาเติมหนึ่งคนเนาะแล้วก็ให้คนนั้นสร้างห้องคนที่เหลือหกคนเจ็ดคนเนี่ยก็ก็ไปเล่นในนั้นกันอ่าเล่นโหมด Duel ก็คือเราจะแบ่งทีมกันสามคนกับสามคนใช่ไหมหรือไม่ก็สี่คนกับสี่คนเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นอ่าเล่นเล่น Duel แล้วก็เล่นไปเล่นมากูเล่นไม่ชนะสักทีนึง <laughs> ไม่เคยชนะเพื่อนเลยคือคือคือตอนนั้นเนี่ยอาจจะชนะบ้างแต่ส่วนมากจะแพ้เพื่อนคือคือเล่น สี่ วี สี่ ย้ายทีมไปปุ๊บทีมตัวเองแพ้เขารู้ได้ยังไงวะทำไมถึงรู้ว่าเป็นตรงนี้วะคือคือตอนนั้นน่ะสมองลิงมากสมองลิงลิงคิดคิดดูนะว่าคนไม่รู้อะไรเลยสมองลิงเล่น Geoguessr ครั้งแรกแพ้หลังจากวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเองเนี่ยเล่น Geoguessr แบบสแปมสแปมทุกวันเนี่ยเล่น Geoguessr ทุกวันเวลาว่างดูคลิป Geoguessr ของต่างประเทศนี่ฮะความแค้นส่วนตัวนะฮะความแค้นส่วนตัวแล้วก็เข้าเว็บเว็บในเน็ตมันจะมีเว็บแบบเว็บสอนเล่น Geoguessr อยู่เนาะพวกทริคเทคนิคอะไรพวกเนี้ยอย่างเว็บ GeoTip แล้วก็เว็บ Some Random อะไรสักอย่างหนึ่งคือเว็บนั้นมันก็ช่วยได้ดีอยู่แต่ว่าข้อมูลมันก็อาจจะเยอะนิดหนึ่งต้องต้องใช้เวลาส่วนตัวก็ใช้ใช้พวกเว็บนั้นในการฝึกเล่น Geoguessr เนาะใช้เวลาประมาณสองเดือนตัวเองสร้างห้อง Geoguessr ลากเพื่อนหกคนเจ็ดคนที่เคยเล่นด้วยกันมาในรอบนั้นไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งฝั่งผมก็เป็นตัวเองคนเดียวสแปมกดแบบกด Duel ทีม หนึ่ง วี หก หนึ่ง วี เจ็ด ไล่ตีเพื่อนตับตับ <laughs> แล้วเพื่อนก็งงแบบเชี่ยรู้ได้ไงวะ มันรู้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> นั่นแหละฮะ คือจุดเริ่มต้นของช่อง Pipung Khunpee นั่นเอง ก็คือถ้า ถ้าเล่นทีม duel กับเพื่อนรอบนั้นแล้วตัวเองเล่นชนะเนี่ย ไม่มีช่อง Channel Pipung Khunpee ตอนนี้นะฮะ ต้องโชคดีมากแค่ไหนที่ตอนนั้นเล่นแพ้ แล้วก็ไปตั้งใจเล่นประมาณเดือนสองเดือน จนพอเล่นได้ระดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มันไม่ได้จบแค่นั้นน่ะดิ เพราะว่าพอ พอเราเล่นมาสักระดับหนึ่งเนาะ เราก็อยากไปเล่น multiplayer อยากไปเล่นแบบเล่น duel กับคนอื่นบ้าง ถามว่าชนะไหม ก็ไม่ เพราะว่าคนต่างประเทศเขาก็เล่นเกมนี้จริงจังเนาะ คือ คือ commu ของต่างประเทศเนี่ย แบบมันใหญ่มาก แล้วก็เยอะมาก อืม คน คนมาเล่นเยอะ แล้วก็เวลามีเทคนิคอะไรกันเนี่ย เขาก็จะแบบพยายามแชร์นู่นแชร์นี่กันเนาะ ใน ในต่างประเทศ แต่ว่าของไทยอ่ะ ก็คือ คือก็มีแหละ แต่ว่าค่อนข้างน้อยเนาะ ที่ ที่เป็นช่องที่ทำ Geoguessr อืม เมื่อกี้ถึงไหนนะ ก็คือตัว ตัวเองเล่น Geoguessr เล่น Duel กดแรงค์กับคนต่างประเทศก็ ก็ไม่ชนะ จนกระทั่งแบบเล่นทั้งวัน เล่นทุกวัน รอรถเมล์ก็เล่นเกม รอรถไฟฟ้าก็เล่นเกมนี้ นั่งอยู่บนรถไฟฟ้า ปกติไม่นั่งหรอก ปกติยืน ยืนอยู่บนรถไฟฟ้าก็เล่นเกมนี้เนาะ ระหว่างรอให้ถึงสถานี หรือแบบระหว่างรอให้ถึงป้ายรถเมล์ก็ ก็เล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ คือมัน มันเพลินมาก ประมาณนั้น ประมาณนั้น คำถามต่อไป ใช้เวลาเรียนรู้แผนที่นานไหมคะ จะเรียกนานก็ได้ เรียกไม่นานก็ได้ เพราะว่าเราเล่นเกมนี้เนาะ ปกติเราเล่นเกมเนี่ย อ่า เดี๋ยวเข้าเกมก่อน โอเค ตอนนี้ก็ตัดเข้ามาที่ตัวเกมเนาะ ก็คือ Geoguessr เนี่ย มันก็คือเกมที่เขาเอารูปภาพจาก Google Maps ที่เขาถ่าย Google Street View มา ให้เราทายว่าตรงนี้คือที่ไหน จากคำถามที่ว่าใช้เวลาจำนานไหม จริงๆก็จะบอกว่านานก็ได้ จะไม่นานก็ได้ เพราะว่าปกติเราเล่นก่อนทายสถานที่มันก็ต้องเปิดแบบเปิดแมปดูเนาะว่าตรงนี้ที่ไหน แล้วก็กดกดคลิกตรงนั้นดู ซึ่งเราเล่นไปประมาณพันกว่าเกม แล้วเกมหนึ่งมันมีห้ารอบใช่ไหม ก็ประมาณ ห้าพัน หกพัน ครั้งที่ที่เราเปิดแผนที่ขึ้นมาดูอ่ะ มันก็น่าจะต้องจำได้บ้างแหละ <laughs> ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็คือเป็นเป็นผลพลอยได้โดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจเลยว่าว่าเราจะจำได้เนาะ แต่ว่าเราเราก็เปิดแผนที่บ่อยอะ เวลาเวลาเราจะคลิกตรงนู้นคลิกตรงนี้ที แต่ว่าก่อนที่เราเล่น Geoguessr เนี่ย ก่อนที่เราจะแบบรู้อะไรเกี่ยวกับ Geoguessr เนี่ย ก็คือตอนแรกเราไปนั่งจำแบบประเทศใหญ่ๆที่ควรจะจำก่อนเนาะ จำชื่อประเทศ จำตำแหน่งประเทศ แล้วก็มาเล่น Geoguessr สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือตัวเองก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้ตรงเนี้ยคือตรงไหนของโลก สมมุติว่าผมเป็นคนหนึ่งที่จำชื่อประเทศได้แบบคร่าวๆแล้วลงมาสถานที่เนี้ย <laughs> เราจะรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ใช่ไหม ก็คือมันเป็นอย่างนั้นแหละ ตอนนั้นน่ะ ก็ไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ ถนนแบบนี้ ต้นไม้แบบนี้ มันจะอยู่ที่ตรงไหนวะ สุดท้ายเราก็ต้องเล่น GeoGuessr เองเนาะ แล้วก็เล่นบ่อยๆ มันถึงจะแบบพอรู้คร่าวๆว่าตรงเนี้ยมันคือตรงไหน อย่างอันนี้ถ้าลงมา ลงมาตำแหน่งนี้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นให้ดูสักเกมหนึ่ง ก็คืออันนี้เราเห็นรถที่มีทะเบียนสีดำๆเนาะ สีดำๆตรงกลาง ก็คือไอ้ทะเบียนเนี้ยมันเป็นทะเบียนที่เบลอแหละ แต่เบลอแล้วมันมีสีดำๆตรงกลางเนาะ มันจะเป็นทะเบียนของอาเจน ชึบ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ราวต่อไป ชึบ อันนี้เราเห็นภาษาเกาหลีเนาะ ภาษาเกาหลีก็กดที่เกาหลีได้ อืม ประมาณนี้ฮะ เอ่อ อันนี้ อันนี้เราเห็นถนนแห้งๆ เสาไฟไม้เนาะ บ้านแบบนี้ ซึ่งเป็นบ้านที่ทรงแบบทรงอเมริกาเนาะ ก็สามารถกดที่อเมริกาได้ เนี่ย เอ่อ อันนี้จะเป็นราวที่ยาก ก็คือมันจะมีราวที่ยากอยู่ ซึ่งอันนี้คล้ายๆฟิลิปปินส์ แต่จะต้องเดินไปดู ไม่ฟิลิปปินส์ก็ ก็ฟิลิปปินส์ <laughs> ใจเย็นๆ มันอาจจะไม่ใช่ฟิลิปปินส์ก็ได้ ดูอย่างภาษาเนี่ย ภาษานี้ไม่ใช่ภาษาฟิลิปปินส์ ก็ถ้า ถ้าเรารีบกดฟิลิปปินส์ตอนนั้นก็ ก็จะทายผิดเนาะ อันเนี้ย เอ่อ ถ้าไม่ใช่ฟิลิปปินส์ อันนี้จะเป็นตุรกี นี่ อย่างเช่นแบบ ภาษาพวกนี้เนาะ ทะเบียน ชึบ ทะเบียนเสาไฟ ลักษณะต้นไม้ ลักษณะบ้าน แท้งน้ำที่อยู่ด้านบน ก็คือไม่ใช่ฟิลิปปินส์ แต่เป็นตุรกี แล้วก็ถามว่าทำไมตอนแรกถึงคิดว่าเป็นฟิลิปปินส์ ไอ้ป้ายนี้เนาะ ป้ายเลี้ยวสีมันคล้ายๆอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ฮะ ก็จริงๆกด กดแบบกดแถวๆนี้แหละ เออ แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็นเปรูฮะ ก็คือไอ้ป้ายเลี้ยวเนี่ยมันเป็นสีดำขาวดำขาวดำเนาะ ก็กดที่เปรูได้ เออ เออ อันนี้กด กดใกล้ คือ คือดวงดีแหละ อันไหนกดใกล้คือดวงดี ประมาณนี้ เนี่ยฮะ สมมุติว่าถ้า ถ้าเราจำได้แต่ชื่อประเทศกับจำธงได้อะ แต่ว่าเราไม่รู้ลักษณะ เราก็เล่นแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม ก็เลย ก็เลยฝึก ฝึกมานานกว่าจะได้แบบนี้เนาะ คำถามต่อไป อยากรู้ว่าพี่คิดว่าอะไรทำให้พี่รู้จักแต่ละประเทศเป็นอย่างดี เล่นทีมดูเอลกับเพื่อนแล้วแพ้ตอนนั้นฮะ หลังจากนั้นรู้จักเป็นอย่างดีเลย แค้น ตอนนี้ไม่แค้นแล้ว คำถามต่อไปก็คือ เคยเห็นจากคลิปอื่นเขาถามมาว่าถ้า GeoGuessr ไม่ดังแล้วเราจะทำอะไรยังไงต่อ คือถามมาประมาณเนี้ย อาจจะไม่ได้พิมพ์ประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่ได้พิมพ์มาแบบเนี้ย แต่ถามประมาณนี้ ประเด็นคือ GeoGuessr เนี่ยมันไม่ได้ดังในไทยอยู่แล้วไง เวลาทำคลิป Geoguessr มันส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครดูเนาะคลิป Geoguessr ก็คือตอนแรกๆที่เราทำช่องใหม่ๆเนี่ย อ่าคลิปแรกเราจ้างเพื่อนตัด อยากให้คลิปแรกมันเป็นคลิปเปิดตัวที่ดีๆเนาะสรุปว่า <laughs> ลงไปปุ๊บคนก็ยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้จักกันมั้ง Geoguessr ใครรู้จัก Geoguessr มั้งน่าจะไม่ค่อยมีเนาะเกมอะไรไม่รู้ <laughs> ส่วนมากใน YouTube ก็จะเป็นแบบเกมเกมดังๆเนาะ อาร์ โอ วี ที เอฟ ที แอล หรือไม่ก็แบบ FIFA อะไรอย่างงี้ไหมหรือแบบ Roblox Minecraft อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าทำคลิปแนวนี้คนก็จะดูเยอะเนาะแต่ว่าพอทำ Geoguessr ปุ๊บมันไม่ดังอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกมจะไม่ดังในอนาคตแต่ว่าเกมมันไม่ดังอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าด้วยความชอบส่วนตัวเนาะแล้วก็บวกกับว่าเออเราเราก็ไปดูอะไรมาเยอะอยู่เนาะว่าแบบดูข้อมูลอะไรเกมนี้มาเยอะอยู่แล้วก็คิดว่าคลิปมันก็ถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันก็ทำให้มันน่าสนใจได้ก็เลยก็เลยทำมาเรื่อยๆฮะก็คือช่วงแรกๆอาจจะแบบลงคลิปไปปุ๊บลงคลิปไปตอนสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาโอ้มีคนดูสิบวิวก็ก็ดีใจแล้วคือตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักช่องเนาะคลิปแรกๆอาจจะแบบเป็นไมค์กากๆเนาะเป็นไมค์แบบไมค์โน้ตบุ๊กกากๆแล้วก็ข้อมูลอาจจะไม่ได้ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออนั่นแหละแต่ก็ยังมีคนเข้ามาดูฮะก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็คลิปล่าสุดก็เห็นมี Comment ให้กำลังใจมาเยอะอยู่ว่าแบบโอเคชอบคอนเทนต์แนวนี้นะชอบแบบชอบคลิปแนวแผนที่อะไรพวกเนี้ยโอ้โหรู้สึกแบบดีใจมากอ่ะคือคือไม่คิดว่าช่องตัวเองจะมาถึงอะไรในแบบจุดเนี้ยเอาเป็นว่าดีใจแล้วกันแล้วก็ใน Geoguessr ก็มีหลังไมค์แบบว่ามาให้กำลังใจหลังไมค์เนาะแบบทักแชทส่วนตัวมาชอบดูคลิป Geoguessr มากเลยทำคลิปบ่อยๆนะคะอย่างเงี้ยก็โอ้โหก็ก็ดีใจอ่ะก็ขอบคุณมากเลยฮะก็คือ <laughs> ไม่คิดว่าจะถึงจุดนี้โอ้ยเราพูดคำนี้ไปกี่รอบแล้วเนี่ย โอเคอันต่อไปไปที่คำถามถัดไปชึบมาดูกันสนใจหรืออยากลองไปประเทศไหนมากที่สุดในโลกคะเพราะอะไรโอ้อันนี้จะยากแหละสนใจหรืออยากลองไปประเทศไหนบ้างเนี่ยพอจะตอบได้ก็คืออยากไปทุกประเทศที่ที่เครื่องบินลงไปปุ๊บไม่มีทหารขึ้นมาตรวจเช็คของของเราว่าเราเอาอะไรเข้าประเทศมาบ้างอะ <laughs> ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรแบบนี้อยากไปหมดแต่ถ้ามีก็คือไม่อยากไป <laughs> แต่พอพอคำถามมาใส่มาว่าอยากไปที่ไหนมากที่สุดในโลกปุ๊บยากแล้วฮะคืออยากไปทุกที่เลยฮะ <laughs> ส่วนตัวเคยไปแบบเอ่อที่เคยไปมาตั้งแต่เด็กเลยก็จะมีประมาณห้าประเทศเนาะมีเมียนมาตั้งแต่นานและมีออสเตรเลียตั้งแต่เด็กมีเซาท์เกาหลีก็ตั้งแต่เด็กญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กแล้วก็สิงคโปร์สิงคโปร์เพิ่งไปมานั่นแหละฮะก็คือก็ชอบก็ชอบแต่ว่าอยากลองไปที่ไหนไหมอยากลองหมดเลยฮะสามารถไปรอบสองได้ <laughs> และไปรอบสามได้แล้วก็อยากไปที่ที่ไม่เคยไปด้วยอย่างแบบอเมริกาแคนาดาโซนยุโรปอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยไปเนาะเซาท์อเมริกา หรือแบบโซนแอฟริกาอย่างเงี้ย เออ ยังไม่เคยไป ก็ ก็อยากลองไปดูบ้าง โอเค part คำถามส่วนตัวน่าจะหมดแล้วเนาะ ต่อไปไปที่คำถามเกี่ยวกับแผนที่ดีกว่า ผมสงสัยอะทำไมรัสเซียอยู่เอเชียครับ เอ่อ รัสเซียอยู่เอเชีย ควรตอบว่าอะไรดี ถ้าตอบกวนๆก็คือมันใหญ่ฮะ <laughs> เออ อันนี้อาจจะไม่กวนก็ได้ ก็คือมัน มัน มันใหญ่จริงๆเนาะ คือรัสเซียเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าเกมกัน Community World เหมือนเดิม นี่ฮะ รัสเซีย เวลาเราซูมเอาออกมา ตรงนี้เป็นยุโรปใช่ไหม อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นรัสเซีย เอ้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นเอเชีย อ่ะฮะ แล้วดูฮะ ดูรัสเซีย รัสเซียมันใหญ่ ใหญ่มาก จากตรงนี้ถึงตรงนี้เลยฮะ ซึ่งเวลามันแบ่งไอโซนยุโรปกับเอเชียเนี่ย มันก็ มันก็น่าจะแบ่งโซนนี้เนาะใช่ไหม แบ่งจากแม่น้ำหรือภูเขาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตุรกีแบ่งจาก อ่า น้ำที่คั่นตรงนี้เนาะ ส่วนรัสเซียเราไม่แน่ใจว่าแบ่งจากอะไร น่าจะภูเขาหรือแม่น้ำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่สรุปง่ายๆ สั้นๆก็คือมันใหญ่ฮะ <laughs> อ่า แล้วก็อันต่อไป อันนี้ไม่ใช่คำถาม เขาบอกว่านอกจากยิบรอลตาร์แล้วยังมีหมู่เกาะฟาโรห์ด้วยนะครับ ที่สถานะคล้ายๆกับยิบรอลตาร์ก็คือในเกมเนี่ยเราบอกไปว่าตรงยิบรอลตาร์ตรงนี้เนี่ยเป็น เป็น territory เนาะ คือยังไม่ใช่ประเทศ โอเค พูดถึง territory กัน territory มันประมาณว่าเป็นดินแดนหรือเป็นอาณาจักรที่ ที่เป-ที่มีประเทศเป็นเจ้าของอีกทีหนึ่งอะ อย่างเช่นแบบยิบรอลตาร์อย่างเงี้ย ก็ ก็จะมีสเปนกับ United Kingdom เนาะ ที่ ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองอะไรตรงนั้นอยู่อะ แล้วก็ แล้วก็มีไอ้นี่ กรีนแลนด์ ก็คือกรีนแลนด์จะเป็นของเดนมาร์กเนาะ นี่ฮะ มีฟาโรไอซ์แลนด์ ฟาโรไอซ์แลนด์ก็ถ้ายังไม่ผิดก็เป็นของเดนมาร์กเหมือนกัน คือเป็น territory เนาะ สถานะมันจะคล้ายๆกัน ก็คือยังไม่ใช่ประเทศ แต่ก็มีดินแดนเป็นของตัวเอง ประมาณนั้นนะฮะ จริงๆมีเยอะเลย คือ คือแถบแถวเนี้ย ดูดิ มอนเซอร์รัตอย่างเงี้ย แอง แองกุล่า อย่างเงี้ย British Virgin Island พอร์โตริโก พอร์โตริโกก็เป็น เอ่อ territory ของ ยู เอส ไม่ใช่ประเทศฮะ ก็คือเป็น เป็นดินแดนของอเมริกา ตรงนี้ก็เยอะเลยที่ไม่ใช่ประเทศ คือไอ้ที่เป็นประเทศจริงๆเนี่ย อันนี้มี ทรินิแดดเนาะ มี เกรนาดา บาร์เบดอส เซนต์วินเซนต์ เซนต์ลูเซีย อันนี้ไม่ใช่ฮะ อันมีโดมินิกา มี อันนี้ไม่ใช่ประเทศ นี่ก็ไม่ใช่ เซนต์คิตแต่ใช่ แล้วก็นี่ แอนติกา ไปไหนละ เนี่ยฮะ ตรงนี้ แอนติกา แอนด์บาบูดา ก็คือประเทศเนาะ ส่วนที่เหลือคือไม่ใช่ละ ตรงนี้ด้วย อารูบา กูราเซาเนี่ย คือ กูราเซา ไม่ใช่คูราเซา จริงๆ ตรงนี้ก็มีเยอะเนาะ แต่ว่าเราต้องซูม ซูมแบบ ซูมเยอะเลยเนี่ย French Polynesia Cook Island เนี่ย New อันนี้ก็ไม่ใช่ Wallis and Futuna เนาะ โทเคเลาที่เราทายผิดไป ไอ้ Wallis เรายังไม่เคยทายเลย ไอ้ที่เป็นธงฝรั่งเศสอยู่มุม มุมซ้ายของไอ้นี่เนาะ อยู่มุมซ้ายของธงเนี่ย นิวแคลิโดเนียด้วย ไม่ใช่ประเทศแต่เป็นของฝรั่งเศส คือเยอะ <laughs> เยอะ เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็ไปที่คำถามต่อไปเลย หยิบมือถือมาก่อน เวลากรอกชื่อประเทศแล้วมีแถบให้เลือกว่าเป็นประเทศไหนเป็น extension หรอครับ คือบางทีพอรู้ว่าประเทศอะไรแต่มันสะกดไม่ถูก ก็คือเหมือน เหมือนเวลากรอกชื่อแล้วมันมีแถบให้เลือกใช่ไหม อันนี้จะเป็นแค่บางเกมเนาะ เป็นแค่บางเกม ถ้าใครเล่นเกมทายประเทศบ่อยๆ มันก็จะมีแบบว่าเวลาพิมพ์แบบพิมพ์มานิดนึง อย่างเช่นเราจะพิมพ์ Thailand อย่างเงี้ย เราพิมพ์ ที เอช เอ แล้วมันก็จะมีแถบ แถบขึ้นมาเนาะ ว่าจะให้เลือกอะไร Thailand ใช่ไหม เราก็กด Thailand แล้วก็เลือกประเทศ Thailand เราจะจบคลิป คิว แอนด์ เอ ด้วยการเล่นแบบนี้แล้วกัน ก็คือเรา <laughs> เราเปิดแบบนี้มาเพื่อ เพื่ออธิบายแผนที่ไป แต่ว่าเราไม่ได้เล่น มันก็แปลกๆอยู่ฮะ อ่า เรามาดูกันว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มี ยู พี เอส โอเคฮะ อเมริกา Speed Limit อเมริกา Open Road Cowboy ก็คือโซน เนี่ยฮะ ถ้า ถ้าเห็น Cowboy ก็เนี่ย โซน โซนที่เป็น Semi Desert แถวๆนี้เนาะ อาจจะคลิกที่แถวๆนี้ก็ได้ เอ้ย จึ๊บ เท็กซัส เออ นิวเม็กซิโก เอ้ย ไม่ใช่ อาริโซนา เนี่ย โอเคฮะ ต่อไปอันต่อไป อ่า อันนี้ อันนี้เคนยาเนาะ รถยนต์ของเคนยา ถ้าเล่นบ่อยๆก็ เราก็จะจำได้เลยว่า อันนี้เป็นรถยนต์ของเคนยาเนาะ นี่ฮะ ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้ ทำไมรั้วเหมือนไทยเลย ทุกคนคิดว่าบ้านนี้รั้วแบบนี้ไทยไหม คือเอาจริงๆเนี่ย สภาพแวดล้อมแบบเนี้ย เวลาเราลงมา เราอาจจะคิดว่าเป็นประเทศไทยใช่ไหม แต่เอาจริงๆ สภาพแวดล้อมแบบเนี้ยมีหลายประเทศอยู่นะ มีไทย มีประเทศ เอ่อ ลาวอาจจะไม่ใช่ แคนโบเดียอาจจะไม่ใช่ มีมาเลเซียที่คล้ายๆกันเนาะ มีอินโดคล้ายๆกัน ฟิลิปปินส์คล้ายๆกัน แต่ว่าขับรถคนละเลน มีศรีลังกาคล้ายๆกันอยู่ แล้วก็มีโซนแบบโซนโคลอมเบีย เอกวาดอร์ด้วย ถ้าเรา ถ้าเราไม่เจอบ้านแล้วเราเจอแต่ต้นไม้อะ ต้นไม้มันจะคล้ายๆกันเนาะ มันจะเป็นต้นไม้แบบในโซน โซนเส้นศูนย์สูตรโซนแบบเนี้ย ต้นไม้คล้ายกัน เนี่ยดูดิ มัน มันจะคล้ายกับบ้านเราเลยเนาะ สมมุติเรากดที่ไทย มันอาจจะไม่ใช่ไทยก็ได้ เนี่ย อืม ก็คืออันนี้ อันนี้ยังเป็นไทยอยู่เนาะ แต่ว่าตอนแรกที่จะบอกไปก็คือ ถ้าเจอแบบเนี้ย มันก็มีโอกาสที่ไม่ใช่ประเทศไทยเหมือนกัน ต่อไปอันที่สาม อันที่สาม ชึบ เอ่อ ขับรถเลนซ้ายเหรอ ขับรถเลนซ้าย อ่าฮะ มีทะเบียนสีดำๆ เอ๊ะ มาเลเซีย สิงคโปร์ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สิงคโปร์ มาเลเซียกับอินโด โอ้ นี่ไง นี่ฮะ มี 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 marker อินโดแปะอยู่ที่เสาไฟฟ้า เป็น marker สีแดงๆขาวๆเนี่ย สติ๊กเกอร์ นี่เสาตรงนี้ก็สีแดงขาวเหมือนกัน ก็เราก็สามารถรู้ได้เนาะว่าอันนี้เป็นอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมันจะมีแบบเกาะหลายเกาะเลยฮะ มันจะยากตรงนี้แหละว่าเราจะคลิกเกาะถูกหรือเปล่า แต่ว่าเราก็มั่นใจแล้วว่าเป็นอินโดนีเซียเนาะ ตอนนี้อยู่เกาะบอร์เนียว เซ็นทรัลคาลิมันตัน นี่ฮะ <laughs> มันคือความยากของอินโดเนาะ ว่าเกาะกดให้ถูกเกาะ แต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอินโด อันต่อไปชื่อ เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้คิดว่าเป็นรัสเซีย หรือเปล่า คิดว่าเป็นรัสเซีย เพราะว่าอันแรกเลย เออ หันมาทางนี้ก่อน อันแรกที่เราเห็นคือเสาแบบนี้ฮะ ตามทางโค้งตามแยกเนี่ย รัสเซียมันจะมีเสาแบบนี้เยอะมาก ถ้า GeoGuessr Player เขาจะเรียกว่าไอเนี้ยเป็น bollard เนาะ bollard ก็คือเสาข้างทางที่มันขึ้นขึ้นตามไอ้นี่ที่มันแปะไว้ตามข้างทาง รัสเซียจะเป็นประเทศที่มีเสาอะไรแบบเนี้ยเยอะมาก ก็สามารถกดที่รัสเซียได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อกี้เห็นไอ้ <coughs> ไอ้ตรงนี้ ทำไมไอ <laughs> ป้ายข้ามถนนของเขาเนี่ย มันจะเป็นป้ายที่มีทางม้าลายอยู่ใต้เท้าเขาสามแถบเนาะสามแถบเนี่ย มันก็จะมีรัสเซียที่ป้ายข้ามถนนมีทางม้าลายอยู่ใต้เท้าเขาสามแถบ มีเอสโตเนีย ลิทัวเนีย ยูเครน มีสี่ประเทศนี้ฮะ ที่ที่มี Google เนาะ แล้วก็มีป้ายข้ามถนนสามแถบ นอกจากนั้นก็ไม่มีแล้ว ไม่มีสามแถบเนาะ แต่นี้ก็คือรัสเซีย <laughs> อย่างที่บอกไปก็คือไอไอไอเสาข้างทางตรงเนี้ยมันสามารถบอกได้นะ นี่ฮะ ก็คืออยู่อยู่รัสเซีย ชึบ นี่มันมันมันก็จะประมาณนี้แหละ แบบเกมเกมหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็เล่นเกมนี้เสร็จแล้วฮะ แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ขอบคุณที่ดูมากๆเลยฮะ ก็คือดีใจมากที่ที่หลายคนชอบเนาะ ก็ขอบคุณที่ดูมากๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับได้ แล้วก็มีอะไรก็สามารถ Comment ได้แบบตรงไหนพูดผิดหรือพูดแบบพูดแปลกๆ จริงๆมันน่าจะเป็นอะไรแบบนี้นะ ก็ก็สามารถ Comment ได้เลย หรือแบบอ่านชื่อประเทศผิด อ่านชื่ออะไรผิด เมนได้ เดี๋ยวตามอ่านเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เย่